อ่านี่ก็เป็นบรรยากาศหน้างาน คุณเพียงศักดิ์มานาสู้ๆสวัสดีครับมานา นี่ครับอันนี้พ่อก๊อฟกำลังถ่ายรูปนะครับกับแม่ๆเนาะ อืม เอาละครับจบคำว่าหม่อนนะครับจบนะครับจบคำว่าหม่อนนะครับมันไม่มีอะไรครับทุกคน เอออย่าไปพูดถึงเลยนะฮะเพราะว่าเออผู้หม่อนนะฮะผมก็รู้จักนะฮะเออผมถ่ายกับแกหลายงานแล้วนะครับ เออ เอฟ ซี รู้สึกว่าจะ ย้ำๆอยู่นะครับก็เลยยังงงอยู่ว่ามันไม่น่าจะมีประเด็นอะไรนะ ในตรงนี้นะครับพ่อพ่อแม่แม่ <laughs> อ่านี่ฮะ มาดู อ่า อ๋อแอดออกเสียงอ๋อขอโทษครับผมถ้าผมผิดผมขอโทษนะครับ ให้อภัยผมนะครับ อย่าว่าผมเลยครับ ผมยิ่งหิวข้าวอยู่ตอนนี้
กับพี่น้องครับ การชมคอนเสิร์ตน้องต้นข้าวเป็นคอนเสิร์ตการกุศลในวันนี้นะครับขอความกรุณานะครับท่านที่ ซื้อบัตร เก้าอี้การกุศลนะครับ
บอกไม่ฟังครับอ๋อบอกไม่ฟัง
ท่านจะได้ รับคูปองสติ๊กเกอร์นะครับเป็นรูปของ หลวงพ่อวัดด่านมะขามเตี้ยพระอาจารย์ทิวานะครับ ใครไม่มีนะครับ แสดงว่ายังไม่ได้ซื้อ ใครซื้อแล้วจะลุกไปทำธุระข้างนอกท่านก็มีสิทธิ์เข้ามาได้นะครับตอนเข้ามานะครับท่านก็ชูให้กรรมการที่คอย จำหน่ายบัตรด้านหน้านะครับให้เห็นว่าเราซื้อไว้แล้วนะครับ ขอความกรุณานะครับใครที่ไม่ได้ซื้อ ขอความเห็นใจ นะครับร่วมทำบุญกับทางวัดสักนิดหนึ่งเนาะ นะครับเราก็ไม่อยากบังคับเพราะว่าเป็นงานบุญงานกุศล นะครับ
อ่ะ
เพราะว่าทุกคนนั้นที่เข้ามานั้นซื้อซื้อบัตร
ให้เฉพาะ อ่าเอฟ ซีช่อง YouTube มานานะครับในเมมนะครับ
นะครับ ห้าสิบบาท
ใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามนะครับจะได้จะได้เมมได้
เนาะ ขอความกรุณานะครับคณะกรรมการวัดท่านมีเจตจำนงอยากให้ทุกท่านได้ร่วมทำบุญกับทางวัด
ใครไม่กดติดตามเมมไม่ได้
เป็น
เพราะว่า
ราคาบุญราคาใจ
ป้องกัน เอฟ ซี ตัวปลอม
ห้าสิบบาทนะครับ
เข้ามาปั่นนะฮะ เออ
ครับ
สลัดไหมครับ
อ่าด้านหน้าครับก็แดงด้านหน้านะครับอ่าเดี๋ยว อ่า
ใครอยากเม้มอยากจะตอบโต้ก็ต้องกดติดตามนะ เออ
ครับหรือท่านใดอยากจะร่วมติดพุ่มกฐิน หรือ นะครับร่วมทำบุญกับทางวัดนะครับเพื่อสมทบทุนบูรณะซ่อมแซมศาลาการประเรียนโบราณนะครับ
มานายิ้มเยอะๆครับผม
เรียนเชิญครับติดพุ่ม ด้านหน้าเวทีได้นะครับหรือช่วงน้องต้นข้าวขึ้นเวที
ผม ขอบคุณ ไลค์
อยากจะร่วมทำบุญพร้อมกับน้องต้นข้าวนะครับ ท่านก็มาติดพุ่มข้างหน้าได้เลยนะครับ พวงมาลัยยังไม่หมดนะครับพวงมาลัยพวงละยี่สิบบาท
ขอบพระคุณนะครับที่กดติดตามให้นะครับเพราะว่าใครไม่กดติดตาม
นะครับพวงมาลัยพวงละยี่สิบบาท นะ ก็
พิมพ์ข้อความไม่ได้
มี จำหน่ายท่านไม่สะดวกเดินมายกมือใครจะซื้อพวงมาลัยหนึ่งพวงสองพวงหรือห้าพวงก็ได้นะครับ
มัดมือชกเลย
พวงละยี่สิบบาทเอางี้ดีกว่านะครับพวงละยี่สิบบาทเราไม่ขาย นะครับเราขายห้าพวงหนึ่งร้อยบาท ดีไหม ครับ หนึ่งพวงพวงละยี่สิบบาท ถ้าท่านบอกว่าหนึ่งพวงยี่สิบบาทมันแพงไปงั้นเราเห็นใจในยุคเศรษฐกิจอย่างนี้เราขายห้าพวงหนึ่งร้อยบาท <laughs> โปรโมชั่นพิเศษนะครับโปรโมชั่นพิเศษนะ แดดร้อนแล้วนะครับท่านที่ยืนอยู่รอบนอกนะครับ
ได้ดูภาพจากช่องมานามีความ
มันร้อนเข้ามาข้างในได้เลยนะครับ
มากครับครับผมขอบคุณครับผม
อีกสักครู่เดียวนะครับอีกสักครู่เดียวเพราะว่าเดี๋ยวช่วง ช่วงเย็นทราบข่าวว่าน้องต้นข้าวมีคิวที่นครนายกนะครับ
วันนี้น่าจะแจกรางวัลครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับ
ลงจากเวทีนี้คงต้องเดินทาง นะครับไปจังหวัดนครนายกต่อนะครับ
ฝากกดไลค์
ผู้ใหญ่ลอยจะไปทำไมผู้ใหญ่ลอยมีงานอยู่ที่โรงงานกระดาษคืนนี้พิธีกร
ยิ้มบ่อยๆพูดเพราะๆไม่ทะเลาะกับใคร
ครับใครยังไม่ได้ซื้อบัตรเก้าอี้นะครับเป็น
แจ่มใสวันละนิด
ราคาบุญราคาใจ
เมื่อเราคิดบวกนะครับ
นะครับห้าสิบบาทนะครับ
ใช่ไหมฮะ <laughs> จิตแจ่มใสวันละนิดเมื่อเราคิดบวก
หรือท่านมานั่งแล้ว
ต่อจากคำว่ายิ้มบ่อยๆพูดเพราะๆไม่ทะเลาะกับใคร
ท่านอยากจะร่วมทำบุญนะครับ มากกว่าห้าสิบบาทก็ได้นะครับ
เพิ่มมาเป็นอ่า
มากกว่าห้าสิบบาทก็ได้นะครับห้าสิบเอ็ดบาทอย่างนี้
อะไรนะ จิตแจ่มใสวันละนิดเมื่อเราคิดบวกเออ
ได้ครับได้ ใคร ใครจะซื้อ พวงมาลัยแต่ไม่อยากจะลุกกลัว
จิตแจ่มใสวันละนิดเมื่อเราคิดบวกเออก็ดีนะต่อจากคำว่า ยิ้มบ่อยๆพูดเพราะๆไม่ทะเลาะกับใครนะครับเออดีนะ
ครับก็ ตอนนี้ใต้ร่มไม้ เย็นสบายนะครับ รอรอนิดหนึ่งรอนิดหนึ่ง ผมอยากจะได้ยินเสียงแฟนคลับ เอฟ ซี
นี่ฮะ
ของน้องต้นข้าวเหลือเกิน
รุ่นใหญ่ๆทั้งนั้นนะ
ใครรักน้องต้นข้าวขอเสียง มันเบาไปหรือเปล่า ใครรักน้องต้นข้าวขอเสียงดังๆดังยันกุฏิหลวงพ่อเลยนะ อ้าว อันนี้ใครครับเนี่ย พ่อต้นข้าวไม่ใช่ ปู่ต้นข้าวครับ
ภาพชัดเสียงดี
โกแดงโกแดงนะครับเออ ครับผม
เอาสโลแกนน้องไป
เป็น ความสามารถเฉพาะตัวครับผู้หญิงคนเดียวที่ยืนเยี่ยวได้นะ
ไปขากมาให้ว่าอ๋อขอบช่องคุณมานาสุดยอดครับพูดเพราะดี ดีสวัสดีครับครับ
อ๋อเป็นผู้ชายคนเดียวที่นั่งเยี่ยว ล้อเล่นนะครับเป็นพี่ที่น่ารักอีกคนหนึ่งนะครับ
สาวเมืองการ หนึ่งใบแดงอภิชาติสิบสองจุดสี่สิบสี่ขอบพระคุณครับ
ก็ ขอเชิญทุกท่านนะครับขอเชิญ นะครับท่านที่อยู่ข้างนอกนะครับ เข้ามาข้างใน
ที่สนับสนุนช่อง
ส่วนท่านที่อยู่ข้างใน <laughs> อย่าเพิ่งออกไปข้างนอกนะ พี่น้องครับ หลังจากน้องต้นข้าวลงจากเวที
ช่องนี้คุณภาพนะครับครับผม
ถ้าท่านไม่รีบ เดินทางกลับไม่ติดภารกิจอื่นใดนะครับ ยังมีศิลปินน้องต้นกล้าอีกคนหนึ่งนะครับ
อ๋อน้องต้นกล้าก็มานะครับช่างภาพสวยๆ
อยู่เป็นกำลังใจน้องต้นกล้าอีกสักคนนะครับ ช่วยกันเป็นกำลังใจนะครับ ศิลปินนั้น สำคัญมากเรื่องอยู่ ชมอยู่ให้กำลังใจกันนะครับ
สวัสดีพี่มนารับชมที่อุตรดิตถ์
ถ้าลุกกันหมดศิลปินคนต่อไป นะครับจะ
ยินดีที่พี่มานามาในผู้ชมคุณบรรลือ
ร้องเพลงแบบ ไม่มีความมั่นใจนะครับขาด
เอฟ ซีอุบล
บอกว่า
สิบสองจุดสี่ห้าสองใบแดงครับครับขอบพระคุณครับเอฟซีอุบล
ไม่มีกำลังใจที่จะร้องเพลง อยากให้อยู่เป็นกำลังใจให้กับศิลปินต่อจากน้องต้นข้าวนะครับ
ขอบพระคุณนะครับ
อีกหนึ่งท่านนะครับ พวงมาลัยใครจะซื้อพวงมาลัยยกมือครับ
เป็นห่วงตลอดนะครับครับผม
มีคณะกรรมการ เดินมา บริการถึงที่เลยนะครับ มีไหมครับ
อ่าดันดันห้าพันแล้ว
พวงมาลัยเดี๋ยวน้องต้นข้าวขึ้นแล้วนะครับ จะได้ไม่ต้องวิ่งออกไปซื้อ นะครับ ครับผม นี่เลยครับ ของใครนะ ป้าหยาม ป้าหยามอยู่ไหนครับ ป้าสยามอยู่ไหนครับ ป้าสยามครับ ซื้อพวงมาลัยไว้ ป้าสยามยามเอ้ย ก็เรียกธรรมดาไม่ตอบเลย เรียกเป็นเพื่อนกันเลย หวัดดีเพื่อน อันนี้เพื่อนพ่อครับ เพื่อนพ่อครับ เพื่อนเพื่อนพ่อ ขออนุญาตกระสาวแย่ๆกันเล่นเลย